สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ Cat to Pre นะครับผมก็คือการทำท่า Cat แล้วก็ Turn มา Precision นะครับ ซึ่งท่า Cat to Pre เป็นยังไง เราไปดูกันเลย เอาละครับท่าที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้คือท่า Cat to Pre นะครับผมแต่ก่อนที่จะมาทำ Cat to Pre ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปฝึกการทำ Cat Grab Cat Leap ก่อนนะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปในคลิปการทำ Cat Leap โอเคสำหรับใครที่ทำไปแล้วต่อไปคือการทำ Cat Hang แล้วก็ Turn มา Pre นะครับส่วนวิธีการทำก็จะเหมือนในคลิป Cat Hang to Cat Grab นะครับ เกาะ Cat Hang ไว้ก่อน แล้วเราก็ยกขาขึ้นมาถีบ แล้วก็บิดตัว มายืนที่จุดที่เราต้องการจะ landing นะครับผม แต่ว่ามันต้องใช้ความมั่นใจระดับหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่ที่เราจะมายืนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่กว้างมาก แล้วก็มีระดับมีความสูงหน่อย ซึ่งมาทำให้เราไม่มั่นใจแล้วก็กลัวได้วิธีการฝึกสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกนะครับ เราจะ ทำ cat hang แล้วก็ turn มาลงตรงพื้นที่มันเป็น พื้นเรียบๆไม่ใช่เป็นพื้นที่มีสิ่งกีดขวางนะครับ เราก็จะฝึกอย่างนั้น คือเราก็เทียบระยะว่าสิ่งกีดขวางที่เราอยากจะ cat แล้วก็ไป pre เนี่ยห่างระดับไหนนะครับ โอเคพอเลือกได้แล้วก็ทำเลยฮะ วิธีการทำเดี๋ยวอธิบายอีกรอบก็คือเราเอาขาลงก่อนแล้วขึ้นมาถีบแล้วเราก็ turn ตัว แล้วเราก็บิดตัวพร้อมถีบนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปพอเริ่มรู้วิธีการทำรู้ feeling นะว่าตอนทำเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มาลองกับกล่องเลย เริ่มจาก มาลองกับกล่องหรือสิ่งกีดขวางที่มัน สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราก็ เอาวันที่มันยังไม่สูงมากก่อนก็ได้เพราะว่าบางทีพอสูงมากแล้วเรายังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ แต่ว่าความจริงถ้าเกิดระยะมันไม่ห่างกันมากเนี่ยไอ้กล่องสูงเนี่ยมันจะ ลงมา pre ง่ายกว่ากล่องเล็กแบบนี้นะครับกล่องเล็กนี่มันจะ เหวอนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเราถีบแล้วกว่าจะมาลงตรงกล่องเนี่ยมันมีระยะห่างมากกว่ากล่องสูง ก็ถ้าเกิดใครไม่กลัวล้มนะมั่นใจว่าตัวเอง pre แม่นก็ฝึกจากกล่องสูงก็ได้แต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็กล่องเล็กก่อนก็ได้นะครับ โดดแรงไป <laughs> ฝึกพยายามมา ยืนแล้วก็หยุดให้ได้นะครับสมมุติถ้าเกิดคุณไปกระโดดตรงขอบ ที่สูงๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณเลยอ่ะมันก็จะร่วงเลยนะก็พยายามหยุดให้ได้อันนี้มันใกล้ไปผมถีบแรงไปหน่อยมันเลยแบบเลย โอเคพอเราทำกล่องเล็กได้แล้วมั่นใจได้แล้วเราก็เพิ่มระดับมาทำกล่องสูง ด้วยความที่กล่องมันสูงระดับมันห่างแต่บางคนจะไม่กล้าลงทีเดียวสองขาเลยก็อาจจะเริ่มจากการ ลงขาเดียวกันก็ได้ ลองให้มันมาโดนสักขาก่อนพอเรามั่นใจมากๆแล้วก็ให้มันมาลงสองขานะครับ ตอนผมทำครั้งแรกมันก็ได้สองขาเลยมันก็แล้วแต่เราเราก็ลองฝึกแต่ผมอยากจะแนะนำว่าสำหรับใครที่ยังสองขาไม่ได้ก็ ลองให้ลงให้ได้สักขาเดียวก่อนพอขาเดียวได้แล้วก็ ค่อยสองขาค่อยๆ ไล่ step ไปนะครับ ส่วนวิธีการทำขึ้นกล่องที่มันอยู่ไกลเทคนิคเหมือนตอนทำ cat hang to cat grab เลยก็คือเรายกขาถีบให้สูงแล้วก็ดึงตัวช่วยด้วยเพื่อที่ว่ามันจะได้ถีบตัวขึ้นสูงได้พอมันสูงขึ้นมันก็จะยิ่งไปได้ไกลขึ้น วิธีการฝึกทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ Cat to Pre เป็นว่าวันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ